สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ผมจะมาเปรียบเทียบให้ดูกันนะครับระหว่าง HUAWEI Watch GT4 ด้านซ้ายมือสีน้ำตาลนะครับกับตัว HUAWEI Watch GT5 สีน้ำเงินด้านขวามือนะครับว่ามีข้อแตกต่างอะไรกันบ้างนะครับเท่าที่ผมแบบว่าไล่เจอละกันนะครับเดี๋ยวผมจะไล่ตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกไปจนถึงซอฟต์แวร์ด้านในเลยนะครับเรามาดูกันนะครับไม่นับรวมเรื่องสายกับเรื่องสีนะเดี๋ยวผมให้ดูเรื่องการดีไซน์ออกแบบก่อนนะครับถ้าดีไซน์ออกแบบถ้ามองมันผ่านเนี่ยมันก็จะมีความใกล้เคียงกันเลยนะครับดีไซน์การออกแบบเนี่ยมันก็จะได้แรงบันดาลใจทรงที่แบบเขาเรียกแปดเหลี่ยมเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าในส่วนของตัว GT5 เนี่ยผมว่าเขาจะเล่นเหลี่ยมเล่นแบบว่าเล่นมุมมากขึ้นกว่าเดิมนะครับเอาง่ายๆเลยนะครับตรงนี้ฮะตรงขอบหน้าปัดนะครับเริ่มตรงข้างหน้านะขอบหน้าปัดตรงบริเวณนี้นะหรือที่เขาเรียกว่า bezel หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับตรงนี้นะที่มีตัวเลขนะตัวเลขตรงนี้อยู่ขอบเนี่ยถ้าเป็นตัว G4 GT4 เนี่ยมันก็จะกลมๆนะครับกลมๆไปเลยนะกลมๆไม่มีแบบปัดขอบไม่มีปัดมุมเลยนะครับแบบนี้เลยนะครับขอบตัว bezel ตัวนี้นะก็จะแบบว่าเรียบๆโค้งๆนะครับ slope ลงไปเลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นของตัว GT5 นะครับ GT5 เนี่ยตัวขอบ bezel ตัวนี้เขาอะครับมันจะแบบไม่ได้เรียบกลมๆนะครับเหมือนกับตัว GT4 นะครับมันก็จะมีเล่นเหลี่ยมนะครับเล่นมุมเล็กน้อยอย่างตรงนี้ฮะมันก็จะมีเล่นเหลี่ยมเล่นมุมเล็กน้อยนะครับปัด slope ลงไปนิดนึงนะครับให้มันดูมีแบบมิติให้มันดูมีเส้นสายมากขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วก็ด้านข้างของตัวเรือนนะครับด้านข้างฝั่งนี้นะฮะตรงนี้มันก็จะแบบว่าถ้ามองตรงนี้มันจะกลมๆใช่ไหมครับแต่ว่าตั้งตัวเรือนเนี่ยมันจะออกแบบเหลี่ยมๆนิดนึงเหลี่ยมๆเนี่ยถ้าเป็นตัว GT5 เนี่ยเขาจะมีเหลี่ยมที่กว้างขึ้นกว่าเดิมตรงนี้นะครับเหลี่ยมสันตรงนี้นะครับกว้างยาวขึ้นกว่าเดิมตรงนี้เหลี่ยมมันจะสั้นนิดนึงเห็นไหมฮะนี่ให้ดูชัดๆนะครับ นี่ฮะ นี่ครับเหลี่ยมตรงนี้นะครับตรงนี้มันก็จะสั้นตรงนี้มันก็จะออกกว้างขึ้นกว่านะครับแล้วก็ตรงนะฮะตรงไปที่บอกว่าตัวเรือนไปที่สายนะครับตัวนี้มันก็จะมีแบบเล่นเหลี่ยมเล่น curve นะครับนี่ฮะแล้วมันก็จะมี curve ลงไปโค้งลงไปนะครับขาก็จะดูในส่วนของตัวเล็กกว่าเล็กน้อยนะครับของตัว GT5 นะตัว D4 ตัวนี้มันก็จะหนาๆกว่านะครับแล้วก็จะมีการปัดตัดขอบตัดมุมเล็กๆน้อยๆนะครับอันนี้ก็คือการดีไซน์ออกแบบนะก็มีให้มีเหลี่ยมมีสันอะไรมากขึ้นกว่าเดิมให้มี slope มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ นี่ฮะด้านข้างเห็นไหมครับข้อแตกต่างก็ประมาณนี้บางทีผมก็อธิบายไม่ถูกนะเรียกว่าอะไรเพื่อนๆสมาชิกก็ลองดูกันละกันนะครับที่ผมอธิบายให้ฟังไปอ่ะแล้วก็ปุ่มเม็ดมะยมนะครับปุ่มเม็ดมะยมตัวนี้มันจะเป็นแบบว่าเป็นเขาจะบากถี่ๆไว้นิดนึงนะครับเวลาให้เราสัมผัสมันดีขึ้นกว่าเดิมตัวนี้มันจะบากห่างๆหน่อยนะครับก็เม็ดมะยมก็จะแตกต่างกันชัดเจนนิดนึงนะครับเห็นไหมครับ เม็ดมะยมตัวนี้มันก็จะบากห่างๆไว้นะครับเป็นแบบว่าเป็นช่วงๆไว้ลึกๆนิดหนึ่งแต่ตัวนี้มันจะบากถี่ๆเล็กๆๆๆๆก็จะมีความแตกต่างกันนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวด้านหลังนะฮะด้านหน้าก็ประมาณนี้ครับตัวเรือนก็ประมาณนี้นะที่ให้ดูกันนะครับก็ประมาณนี้นะครับคราวนี้เรามาดูในส่วนของตัวนี่ครับตัวเรือนด้านข้างฝั่งนี้นะฮะ เม็ดมะยมก็จะมีความแตกต่างกันชัดเจนนิดนึงนะครับแล้วก็มาดูด้านหลังครับด้านหลังนี่ก็คือชัดเจนเลยนะครับตัวเซนเซอร์ก็จะมีการปรับปรุงใหม่นะก็จะมีการปรับปรุงพวกตัวเซนเซอร์ไดโอดใหม่เห็นไหมครับว่าตัวนี้มันก็จะมีเป็นแบบว่าไม่ได้เป็นเส้นวงกลมรอบๆเลยมันก็จะมีแบบเป็นแบบว่าเป็นช่อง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 นะครับก็บอกว่ามีความแม่นยำมากขึ้นกว่าเดิมเซนเซอร์ตัวใหม่นี้นะฮะก็ถ้ามองด้านหลังก็จะมีความแตกต่างกันแบบชัดเจนเลยแล้วก็สายนาฬิกานะครับสายที่แถมกับตัวเรือนนะครับถ้าเป็นตัวเวอร์ชันเก่า Easy Fit เวอร์ชัน2เนี่ยมันจะมีสลักให้เราดันเข้าไปด้านในนะครับแล้วก็ถอดออกมาแต่ตัวนี้นะครับมันก็ใช้วิธีการกดตรงเหล็กตรงนี้ลงไปนะครับกดแล้วก็ดึงสายออกมานะก็จะมีการปรับปรุงใหม่ทาง HUAWEI เรียกว่า Easy Fit เวอร์ชัน3นั่นเองนะครับตัวสายก็จะมีลักษณะการถอดเปลี่ยนที่แตกต่างกันจากดึงสลักเข้ามาด้านในเป็นการกดแทนนะครับนะแล้วก็ในส่วนของตัวดีไซน์ภายนอกมีประมาณนี้นะครับเท่าที่ผมหาเจอนะเดี๋ยวให้ดูกันนะครับชัดเจนสุดมองด้านในนะครับเห็นตรงสายจะมีความแตกต่างกันการถอดเปลี่ยนง่ายขึ้นนะครับเซ็นเซอร์นะครับมีการปรับเปลี่ยนกันชัดเจนเลยนะฮะด้านข้างปุ่มเม็ดมะยมนะครับก็มีการปรับปรุงนิดหน่อยนะครับก็จะเห็นได้ว่าตัว มันจะบากห่างขึ้นกว่าเดิมนะครับตัวนี้มันจะบากทีๆนะครับแล้วก็หน้าปัดนะมันก็จะมี curve มีเว้ามีเหลี่ยมนะเล่นมากขึ้นกว่าเดิมนิดนึงนะครับขอบสเตนเลสตัวนี้บางกว่าเดิมเล็กน้อยนะมองผ่านตัวกล้องอาจจะไม่เห็นแต่ว่ามองจริงๆจะมีความบางกว่าเล็กน้อยนะครับนี่ครับนี่แบบนี้ โอเคนะครับอันนี้คือดีไซน์ภายนอกคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันมาดูด้านซอฟต์แวร์กันบ้างว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดก่อนนะครับ อันนี้เท่าที่ผมลองเล่นแล้วก็เจอนะครับนะมันอาจจะมีอันอื่นๆอีกที่ผมอาจจะยังบอกว่าบอกไม่หมดเดี๋ยวไล่ไปทีละอย่างกันเลยนะครับ เห็นไหมมันมีคำว่า Harmony OS นะครับตัวนาฬิกา Watch GT 4 นะฮะเริ่มต้นจากคำว่า Harmony OS ก่อนเลยเมื่อกี้ที่เห็นผ่านตานะครับตัว Watch GT4 เนี่ยจะมาพร้อมกับตัว Harmony OS เวอร์ชัน4 นะครับนะจะมาพร้อมกับ Harmony OS เวอร์ชัน4 แต่ว่าถ้าเป็นตัว GT5 นะครับจะมาพร้อมกับ Harmony OS เวอร์ชัน5 นะครับ อันนี้ให้ดูนะเวอร์ชันของ Harmony OS เป็นเวอร์ชัน4.0.0 นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัว GT5 นะครับ จะเป็นเวอร์ชัน Harmony OS เวอร์ชัน5.0 ตัวเลขที่เปลี่ยนไปหรือว่าเวอร์ชันที่ใหม่ขึ้น มีอะไรแตกต่างกันบ้างนะครับ เรามาดูกันทีละจุดเลยที่ผมไล่ได้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับเขาบอกว่าในส่วนของตัวข้อความแจ้งเตือนเนี่ย เวลามีข้อความแจ้งเตือนมาด้านล่างเนี่ยปกติมันจะเด้งปุ๊บเป็นข้อความรูปการแจ้งเตือนขึ้นมาใหญ่ๆบนหน้าจอนะครับ แต่รอบนี้นะครับ มันจะเป็นเหมือนรูปกล่องข้อความเล็กๆขึ้นมาตรงบริเวณถังขยะนะครับมันจะเล็กลงเพื่อให้รู้ว่ามีการแจ้งเตือนแต่ว่าไม่รบกวนการทำงานของหน้าจอมากนักนะมันจะเหมือนโทรศัพท์ที่มีแถบแจ้งเตือนประมาณนั้นนะฮะมันจะไม่ได้มีแบบแจ้งเตือนที่ใหญ่ขึ้นแบบตัวเก่าตัวเก่ามันก็จะมีการแจ้งเตือน pop up ขึ้นมาให้เห็นว่ามีการแจ้งเตือนตัวนี้มันก็จะแบบว่าแจ้งเตือนเล็กๆอยู่ตรงขอบด้านล่างนะครับให้รู้นะฮะแล้วคราวนี้นะครับในส่วนของตัวสิ่งที่มีการปรับปรุงเพิ่มเติมเข้ามาตัวนี้สามารถที่จะตอบกลับข้อความได้นะครับตอบกลับข้อความก็คือสามารถที่จะพิมพ์ข้อความตอบกลับได้แล้วนะครับจากเดิม GT4 เนี่ยจะมีข้อความด่วนอย่างเดียวที่เราบันทึกไว้เช่นเดี๋ยวกำลังขับรถอยู่ประชุมอยู่แล้วก็ติ๊กส่งกลับไปได้เลยนะครับตัวนี้ก็คือจะเพิ่มเติมมาก็คือ GT5 สามารถที่จะพิมพ์ตอบกลับข้อความได้แล้วนะครับแต่ว่าน่าจะรองรับสำหรับในส่วนของตัว Android อย่างเดียวนะครับตัวนี้ผมทำให้ดูไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเครื่อง demo นะวิดีโอมัน run ผมทำให้ดูไม่ได้นะอันนี้ก็เป็นของ demo ที่มัน run ใส่เข้ามานะผมก็เลยยังทำให้ไม่ได้ถ้าเป็นตัวเครื่องจริงสามารถที่จะตอบกลับข้อความได้แต่น่าจะรองรับเฉพาะเครื่อง Android ก่อนนะครับ iOS ยังไม่รองรับส่วนข้อความด่วนก็ยังมีเหมือนเดิมเพิ่มเติมก็คือตอบกลับข้อความโดยการพิมพ์ได้นะครับส่วนแอปอะไรที่รองรับเดี๋ยวต้องมาไล่กันดูอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้เป็นเครื่อง demo มันไม่ใช่เครื่องขายจริงบางทีมันก็ยังไม่มีบางฟังก์ชันบางฟีเจอร์หรือมันทำไม่ได้นั่นเองนะครับต่อมานะครับในเรื่องของตัวปรับการแสดงผลนะครับในส่วนของตัว แถบแจ้งเตือนตรงนี้นะครับ แถบแจ้งเตือนตรงนี้นะครับนี่ฮะ ชัดเจนเลยนะแถบแจ้งเตือนด้านขวามือเป็นของตัว GT5 แถบแจ้งเตือนเนี่ยเขาจะไม่ได้เป็นสีดำมืดลงไปเลยนะครับมันจะแบบว่าเป็นแบบสีแบบว่าให้เห็นแบบพื้นด้านหลัง wallpaper นิดหนึ่งนะครับว่าเป็นประมาณไหนแล้วก็ไอคอนของในส่วนของตัว แถบแจ้งเตือนหรือไม่ใช่แถบแจ้งเตือนดิแถบการตั้งค่าที่เลื่อนลงมามันดูใหญ่ขึ้นแบบชัดเจนเลยดูเห็นไหมฮะ ดูแบบว่าใหญ่เลย3อันนี่เต็มจอแถวหนึ่งมี3อันนะครับเต็มเลยแต่อันเนี้ยมันก็จะเล็กนิดหนึ่งนะครับก็มีการปรับปรุงใหม่ก็มีแถบ ทางลัดการตั้งค่าที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่ปรับปรุงเห็นได้ชัดเจนเลยนะฮะแล้วก็สีเนี่ยมันจะไม่ดำสนิทมันจะให้เห็นแบบว่าพื้นหลังของหน้าปัดนาฬิกาด้วยนะครับเดี๋ยวผมลองปัดหน้าปรับหน้าปัดนาฬิกาเป็นโทนดำๆนะครับนี่ครับพอเลื่อนลงมาปุ๊บเห็นไหมพื้นหลังมันก็จะออกดำๆมันก็จะแบบว่าไม่ได้แบบว่าดำสนิทเหมือนกับตัว GT4 นะครับแล้วก็ไอคอนในส่วนของตัวการ แตะตั้งค่าต่างๆเนี่ยมันดูใหญ่ขึ้นกว่านั่นเองนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยนะครับนั่นก็คือตรงนี้นะฮะ นี่เมนูตรงนี้แตะเข้าไปที่เมนูแตะไปที่เมนู แบบนี้กดไปหนึ่งครั้งไปที่เมนูนะครับเมนูเนี่ยนาฬิกาค่า default มันจะเป็นตารางแบบนี้นะครับนะส่วนในส่วนของตัว ที่เราปรับตั้งค่าได้อีกแบบหนึ่งคือเป็นรายการแบบนี้ถ้าเป็นตัว GT4 เนี่ยเราจะปรับเปลี่ยนให้เป็นแบบว่า GT5 ขวามือนะฮะเราจะต้องไปที่การตั้งค่า นะครับเราต้องไปที่การตั้งค่า การตั้งค่าก่อนนะครับ ไปที่การตั้งค่านะแล้วก็ไปที่ในส่วนของตัว หน้าจอหลักและหน้าปัดนาฬิกาเห็นไหมครับและเราเลื่อนมาด้านล่างสุดเรามาปรับตรงหน้าจอหลักเห็นไหมครับว่าจะมีให้เลือกว่าแบบ grid หรือว่าตารางกับแบบรายการนะครับนี่ฮะเราปรับแบบจะปรับเป็นแบบว่า ตารางนะครับเราก็ต้องไปตั้งค่าตรงนี้นะครับมันก็จะได้เป็นแบบนี้นะฮะแต่ว่าถ้าเป็นของตัว GT5 ก็ทำได้ลักษณะเดียวกันนะครับก็คือมี2รูปแบบให้เลือกก็คือเป็นแบบในส่วนของตัวตารางนะครับแบบนี้นะครับตารางแบบนี้นะตารางแบบนี้แล้วก็เป็นรายการซึ่งถ้าเราอยากจะปรับเป็นรายการนะครับอย่างเมื่อกี้ถ้าเป็นของตัว GT4 เราต้องไปที่การตั้งค่าใช่ไหมครับถ้าเป็นของตัว GT5 เนี่ยเราแค่หมุนเม็ดมะยมนะครับให้มันเล็กลงเห็นไหมครับมันจะมีคำว่าตารางด้านบนให้เราแตะตรงด้านบน เห็นไหมฮะ มันก็จะเป็นรายการแล้วอันนี้ผมว่าดีนะผมชอบนะเพราะว่าบางทีผมอยากจะเปลี่ยนเมนูบางทีอยากจะใช้แบบนี้มันไม่ต้องเข้าไปตั้งค่าด้านในเห็นไหมครับมันสามารถที่จะ ปรับให้แบบหมุนเม็ดมะยมให้ตัวไอคอนมันเล็กลงแล้วมันจะมีคำว่าตารางด้านบนเราก็แตะเปลี่ยนได้เลยนะฮะแต่ว่าถ้าเป็นตัว GT4 เนี่ยเขายังไม่มีนะครับก็คือว่าให้ดูนะครับแต่เข้าไปปุ๊บ ย่อลงมาเห็นไหมด้านบนมันจะไม่มีให้เรากดเลือกเปลี่ยนเราต้องไปแบบว่าในการตั้งค่าเองนะครับเราต้องไปแมนนวลเองมันก็จะหลายขั้นตอนนิดนึงเนาะนะครับไปตั้งค่านะครับหน้าปัด นาฬิกาและหน้าจอหลักเลื่อนลงมาด้านล่างเปลี่ยนเนี่ยมันต้องเข้าหลายเมนูหน่อยนะครับมันถึงจะเปลี่ยนได้นะครับอันนี้ก็ปรับให้มันแบบว่าสามารถที่จะปรับตั้งค่าปรับเปลี่ยนรูปแบบหน้าจอเนี่ยได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาในตัว GT5 นะครับตัวต่อมานะครับก็จะมีในส่วนของตัวแผนที่นะครับตัว GT5 รองรับในส่วนของตัวแผนที่ออฟไลน์นะครับตัวนี้รองรับแผนที่ออฟไลน์นะแต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของตัว GT4 จะยังไม่รองรับ แต่ผมก็ยังไม่ได้ลองโดยละเอียดเหมือนกันนะครับว่ามันทำงานอะไรยังไงได้บ้างนะครับเพราะว่ามันเป็นตัว demo เนี่ยบางทีมันก็ไม่สามารถที่จะทำงานในบางอย่างได้นะครับ นี่ครับมันจะมีคำว่าแผนที่ออฟไลน์ในการตั้งค่ามาตรงนะด้านล่างการชำระเงินนะครับแต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของตัว GT4 ยังไม่มีนะ เนี่ยมาดูการตั้งค่าปุ๊บ นี่ฮะเห็นไหมครับ นี่ยังไม่มีนะฮะ ตัวนี้ยังไม่มีตัวแผนที่ที่เป็นแบบออฟไลน์นะครับนี่ยังไม่มี เหมือนกับในส่วนของตัว GT5 นั่นเองนะครับตัว GT5 ก็จะมีในส่วนของตัวแผนที่ออฟไลน์ให้เราด้วยนะครับ อันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับตัวต่อมานะครับจอโดยปกติเนี่ยถ้าเป็นนาฬิกามันจะแคปหน้าจอไม่ได้แต่ถ้าเป็นในส่วนของตัว GT5 เนี่ยในเวอร์ชัน Harmony เวอร์ชัน 5.0 เราสามารถกด2ปุ่มพร้อมกัน นะฮะปุ๊บ เดี๋ยวเขาจะแคปหน้าจอให้เรานะครับกดปุ่ม เม็ดเป็นเม็ดมะยมแล้วกันเรียกเม็ดมะยมแล้วกันนะครับกับปุ่มล่างค้างไว้พร้อมกันนะค้างไว้พร้อมกันปุ๊บเนี่ยมันก็จะแคปหน้าจอแล้วมันก็จะไปอยู่ในตัวแกลเลอรี่ของตัวโทรศัพท์ทันทีเลยนี่ฮะก็เพิ่มเติมในเรื่องของตัวลูกเล่นเล็กๆน้อยๆมานะครับก็คือสามารถที่จะแคปหน้าจอได้แล้วนะครับแล้วก็หน้าปัดนะครับหน้าปัดอันหนึ่งนะฮะหน้าปัดที่เป็นแกลเลอรี่นะหน้าปัดที่เป็นแกลเลอรี่อันนี้มีหรือเปล่า หน้าปัดแกลเลอรี่ตัวนี้นะครับหรือว่าหน้าปัดที่เราใส่รูปของเราไปได้นะครับถ้าเป็นตัว GT4 เนี่ยเราจะต้องเนี่ยแบบนี้เราต้องไปเลือกรูปในการตั้งค่าจากโทรศัพท์มือถือนะครับโดยเข้าไปที่หน้าปัดเราก็ไปเลือกหน้าปัดแกลเลอรี่แล้วไปเพิ่มรูปภาพแต่ถ้าเป็นตัว GT5 นะครับถ้าเราเลือกในส่วนของตัวหน้าปัดที่เป็นแกลเลอรี่นะครับเขาจะมีแบบลักษณะแบบนี้นะครับเราแตะคำว่า เนี่ยเพิ่มภาพแล้วเราก็โทรศัพท์สแกนพอสแกนเสร็จปุ๊บมันก็จะเด้งไปหน้าในส่วนของตัวให้เราเพิ่มภาพเลยนะครับก็คือเป็นแบบทางลัดให้เราเข้าได้เร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับบางทีเราต้องเข้าไปที่แอปสุขภาพเข้าไปที่หน้าปัดนาฬิกาเลือกหน้าปัดแกลเลอรี่นะครับแต่ว่าตัวนี้เราก็สามารถที่จะเข้านะครับตัวสแกน QR code นะเดี๋ยวผมให้ดูเลยนะเอาโทรศัพท์มือถือสแกนได้เลย นี่พอสแกนปุ๊บ เปิดผ่านเบราว์เซอร์ก็ได้นะครับ เขาก็จะเด้งไปให้เราเลือกในส่วนของตัว บวกรูปภาพแล้วก็ตั้งค่าต่างๆได้เลยนะครับมันก็จะแบบให้เราทำงานได้รวดเร็วขึ้นจากเดิมนะครับเราจะต้องเข้าไปตรงไหนเข้าไปที่แอปสุขภาพนะครับเดี๋ยวผมออกมาก่อนนะ เราจะต้องเข้าไปที่แอปสุขภาพนะครับ ส่วนมากมันจะอยู่ที่หน้าจอหลักใช่ไหมครับเราก็ต้องเปลี่ยนไปที่หน้าอุปกรณ์นะครับแล้วก็ไปเรียกไปที่รูปภาพนะครับตัวนี้หน้าปัดนะครับพอเลือกไปที่หน้าปัดเสร็จเราก็ต้องเข้าไปที่คำว่าฉันมุมบนขวานะแล้วก็เลือกไปที่ในส่วนของตัวหน้าปัดแกลเลอรี่ เลือกไปที่หน้าปัดแกลเลอรี่นะครับแล้วก็แตะเข้าไปตั้งค่านะครับแต่ว่าอย่างตัวนี้มันก็จะง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับเราก็สามารถที่จะสแกนเข้าไปได้เลยนะครับมันก็เป็นสิ่งที่มีการปรับปรุงเพิ่มเติมเข้ามาใหม่หน้าปัดแกลเลอรี่ให้เราสามารถที่จะเลือกเพิ่มรูปได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัวสิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือในเรื่องของตัวนี้จะรองรับในส่วนของตัวสภาวะทางอารมณ์นะครับจากเดิมมันวัดได้แค่ความเครียดใช่ไหมครับตัว GT5 เนี่ยสามารถวัดในส่วนของตัวสภาวะทางอารมณ์ได้มันจะใช้คู่กับหน้าปัดตัวหนึ่งที่เป็นหน้าปัดแพนด้านะครับตัวแพนด้าเนี่ยมันก็จะมีสีสันแล้วก็บุคลิกท่าทางของเขานะครับอย่างนี้ นี่ฮะ แบบนี้เห็นไหมฮะ เนี่ยเขาก็จะบอกนะครับว่าถ้าเราใส่แล้วก็เลือกหน้าปัดตัวเนี้ยมันก็จะบ่งบอกในของตัวสภาวะทางอารมณ์ของเราว่าเป็นยังไงณปัจจุบันนี้นะครับแล้วเขาก็จะมีรายละเอียดบอกนะตรงนี้นะครับเห็นไหม อารมณ์ดีนะครับ ตอนนี้อารมณ์ดีอยู่นะ แล้วก็มีตัว information เราสามารถที่จะแตะเข้าไปดูได้ เขาก็จะบอกว่าแบบเนี้ยสีเนี้ยอารมณ์ดีนะ สีแบบนี้เป็นยังไงนะครับมันก็จะทำงานควบคู่กับในส่วนของตัวความเครียดนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่เพิ่มเติมมาใหม่เห็นไหมครับ นี่อารมณ์ไม่ดีก็จะเป็นสีแบบนี้นะ อารมณ์เฉยๆก็เป็นแบบนี้นะครับนะแล้วก็อารมณ์ดีก็จะเป็นโทนสีแบบนี้นะฮะ แล้วก็หน้าปัดในส่วนของตัว Mi Band เนี่ยเขาก็จะมีการแสดงอารมณ์นะครับความรู้สึกตามสภาวะทางอารมณ์ที่นาฬิกาหรือว่าซอฟต์แวร์เขาวัดได้นะครับ อันนี้ก็เป็นลูกเล่นใหม่กิมมิคใหม่ ซึ่งก่อนหน้านี้มันวัดได้แค่ความเครียดอย่างเดียวนะครับ อันนี้ก็ดูในส่วนของตัวสภาวะทางอารมณ์ของเราได้ด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวสิ่งต่อมาก็จะเป็นพวก UX UI นะครับ ก็จะมีการปรับปรุงเพิ่มเติมเข้ามาใหม่นะครับ สิ่งที่ปรับปรุงแล้วก็ชัดเจนที่สุดก็คือโหมดออกกำลังกาย ถ้าเราแตะปุ่มด้านล่างปุ๊บเข้าโหมดออกกำลังกายนะ เหมือนกันนะ ปุ๊บเห็นไหมฮะว่าในส่วนของตัวไอคอนเนี่ยมันดูใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็ การแสดงสัญลักษณ์ต่างๆเนี่ยผมว่ามันดูชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ให้ดู กล้องมันไม่ค่อยจับในส่วนของตัวรูปนะ อาจจะปรับแสงสว่างหน้าจอไม่เท่ากัน แล้วก็อาจจะเป็นตัวโทนของตัวสีหน้าปัด สีของตัวเขาเรียกว่าอะไรสีของตัว UI ด้วยนะครับนี่ฮะตัวไอคอนตัวนี้ผมว่ามันเห็นสัญลักษณ์รูปว่าสมมติเราเดินนะวิ่งในร่มเห็นไหมครับ มันก็จะเป็นรูปวิ่งในบนลู่นะครับวิ่งสนามวิ่งลู่มันก็จะเป็นรูปลู่วิ่งแบบนี้ครับวิ่งกลางแจ้งกับรูปกลางแจ้ง ซึ่งถ้าเป็นของตัว GT5 เนี่ยมันจะดูไอคอนหรือว่ารูปภาพเนี่ยมันดูชัดเจนขึ้นแล้วก็ใหญ่ขึ้นนะฮะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวรูปแบบของการแสดงผลของ UI ในตัว Harmony OS เวอร์ชัน5.0 ในโหมดออกกำลังกายนะครับ ส่วนถ้าเป็นของตัว GT4 เนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ เขาจะมีกรอบกลมๆนะครับ เป็นครอบทับในส่วนของตัวรูปนะโหมดออกกำลังกายด้วยบางทีมันก็จะมองไม่ชัดเจนนิดนึงนะครับ เห็นไหมฮะมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอ่ะแล้วก็เวลาเราแตะเริ่มออกกำลังกายเข้าไปนะครับ เวลาแตะเริ่มออกกำลังกายเข้าไปไม่ใช่วิ่งกลางแจ้ง แตะเข้าไปปุ๊บ แตะวิ่งกลางแจ้งเข้าไปนะครับ อันนี้คือ UI ของเขานะ แตะเข้าไปปุ๊บนี่เห็นไหมฮะตัว GT5 เนี่ยในส่วนของตัวพวก UI ต่างๆเนี่ยผมว่ามันก็จะดูใหญ่แล้วก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ นะพอแตะโกเข้าไปไม่ต้องรอนะครับ
Workout started.
เริ่มออกกำลังกายแล้ว
นะครับจริงๆไม่ได้ภาษาไทยทั้งคู่นะ นะครับอันนี้ก็จะด้านในก็จะมีความใกล้เคียงกันนะครับ ไม่ได้แตกต่างกันมากนะ อันนี้ไม่ได้วัดนะครับเซนเซอร์ไม่ได้วัดนะครับนี่ฮะ ด้านในไม่ได้แตกต่างกันมาก แต่ว่าก่อนเข้าไปนะครับ มันก็จะมีการแตกต่างกันเล็กน้อยนั่นเองนะครับ
หยุดออกกำลังกายชั่วคราวสิ้นสุดการออกกำลังกายแล้ว
Workout paused.
Workout ended.
แล้วสิ่งที่เพิ่มเติมปรับปรุงเข้ามาอีกนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวอย่างเช่นความเครียดละกันนะครับตรงหน้าความเครียดนะครับนี่นะความเครียดนะครับมันก็จะมีการปรับปรุง UI ที่ปุ๊บอันนี้เป็นตัวรูปแบบของตัว GT4 มาดูของตัว GT5 เห็นไหมฮะเขาก็จะปรับในส่วนของตัวพื้นหลังจากเดิมเป็นสีดำๆแล้วก็เป็นเส้นๆกราฟขึ้นมานะครับตัวนี้ก็จะปรับพื้นหลังเป็นสีขาวนะแล้วก็จะบอกตัวเลขนะครับ ในส่วนของตัวความเครียดนะครับก็จะแสดงผลอยู่ด้านบนนั่นเองนะครับถ้าเป็นตัวนี้จะอยู่ด้านล่างให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับเอาไป demo มาคอยจะ run นะต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ ไปกดปิดนะครับนี่ ความเครียดนะครับเห็นไหมฮะตัวเลขก็จะอยู่ด้านบน16อันนี้อยู่ด้านล่างนะครับอันนี้ครับผมว่ามันก็ดู clean ดูง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวบางอันอย่างเช่นSpO2 SpO2 ปุ๊บของตัว GT5 เนี่ยเขาก็จะมีกรอบสีแบบว่าเทาๆอยู่บริเวณนี้นะครับซึ่งตัวนี้มันก็จะเป็นน่าจะเป็นกราฟเส้นกราฟนะครับก็จะมีการปรับปรุงในส่วนของตัวพวก UI UX เล็กน้อยนั่นเองนะครับให้มันดูง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วก็อย่างอันนี้นะครับผมปัดมาด้านขวามือนะครับในส่วนของตัวอุณหภูมินะครับซึ่งตัวนี้เขาจะซิงก์กับโทรศัพท์นะถ้าเป็นในส่วนของตัวด้านซ้ายมือ GT4 เนี่ยเห็นไหมครับเขาก็จะเป็นแบบเหลี่ยมๆมันไม่เต็มจอนะมันก็จะแบบว่าอันนี้เขาก็ขยายให้มันดูเต็มจอมากขึ้นด้านขวามือนะครับของตัว GT5 นะก็จะมีการปรับปรุงหลายส่วนเลยนะครับให้มันดูในส่วนของตัวดูดีมากยิ่งขึ้นนะครับตามความรู้สึกของนักพัฒนานะครับส่วนในเรื่องของตัวการใช้งานทั่วๆไปนะครับมันก็จะมีความใกล้เคียงกับเดิมนะครับอย่างเงี้ยนะครับเมนูต่างๆก็จะมีความใกล้เคียงกับเดิมนะครับ ใกล้เคียงกับเดิมเลยนะก็จะมีการปรับปรุงที่ผมบอกไปข้างต้นประมาณนี้นะครับที่ผมสามารถที่จะ เล่นนะครับแล้วก็ทราบว่ามันมีข้อแตกต่างอะไรกันบ้างนะครับอ้อแล้วก็ลืมบอกไปอ่ะอันนี้มันจับต้องหรือว่าแสดงให้เพื่อนเห็นไม่ได้มากนักนะครับนั่นก็คือโดยปกติHUAWEIนะครับเขาจะมีซอฟต์แวร์นะครับที่จะทำงานคู่กับตัวเซ็นเซอร์ในส่วนของตรงนี้นะฮะเพื่อที่จะวัดค่าต่างๆโดยHUAWEIเรียกว่า TruSeen นะครับ TruSeen ก็ถูกพัฒนามา TruSeen 2.0 3.0 ไม่จนถึง 5.0 นะครับหรือว่า TruSeen คือซอฟต์แวร์ที่วัดในส่วนของตัวอัตราการเต้นของหัวใจและไปคำนวณค่าต่างๆนะครับแต่ในตัว GT5 เนี่ยที่เขาเปลี่ยนเซ็นเซอร์เป็นแบบใหม่นะครับเขาก็ได้ใช้เทคโนโลยีใหม่ขึ้นมานะครับโดยเปลี่ยนจากคำว่า TruSeen เป็นคำว่า TruSense นะครับซึ่งตัวนี้เขาบอกว่ามันจะวัดค่าได้รวดเร็วนะครับแม่นยำแล้วก็ครอบคลุมมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับเขาบอกว่าจะเร็วขึ้นกว่า GT4 ถึง 40% เลยนะครับดูยังไงได้บ้างที่จับต้องได้สุดเลยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะเดี๋ยวที่บอกไปว่ามันเร็วขึ้นกว่าเดิม 40% ยังไงนะครับ ตรงการวัด SpO2 หรือปริมาณออกซิเจนในกระแสเลือด ถ้าเรากดวัดปุ๊บตัว GT4 เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 25 วินาทีถึงจะวัดเสร็จเห็นไหมครับ ถ้าเป็น GT5 เนี่ยมันจะอยู่ที่ 15 วินาทีเลย นี่เห็นไหมครับ เนี่ยตัวเซ็นเซอร์มันจับไม่ได้ มันจะแจ้งเตือนเลย มันจะช้ากว่าเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมให้ดูอีกทีหนึ่งนะ นี่ฮะ เวลาเร็วขึ้น แล้วเห็นไหมครับว่าถ้าเซ็นเซอร์มันจับไม่ได้ มันก็จะฟ้องให้เลย แต่ว่าถ้า GT4 เห็นไหมครับ วัดไปประมาณ 6-7 วิแล้ว มันยังไม่ฟ้องเลยนะครับ มันยังไม่โดนมือนะเนี่ย มือผมไม่ได้บอกว่าเนี่ยมันนึงฟ้อง เห็นไหมครับว่าตัว TruSense เวอร์ชันใหม่เนี่ยเขาก็จะวัดได้แม่นยำแล้วก็รวดเร็วขึ้นกว่าเดิม 40% อย่างวัด SpO2 จากเดิม 25 วินาที เหลือเพียง 15 วินาที แล้วอื่นๆด้วยก็จะรวดเร็วมากขึ้นกว่าเดิม รวมถึงในเรื่องของตัว GPS ในเรื่องของตัวการจับสัญญาณเนี่ยได้แม่นยำขึ้นกว่าเดิมนะครับเขาบอกว่ามีการออกแบบรูปแบบการจัดวางแล้วก็จับ GPS เป็นแบบ Sunflower นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันใหม่ให้มีการจับ GPS ได้รวดเร็วแม่นยำมากขึ้นกว่าเดิม แล้วก็รองรับในส่วนของตัวดาวเทียม 5 ระบบครบถ้วนนะครับทั้ง 2 ตัวนี้รองรับดาวเทียมเหมือนกันนะครับก็เป็น GPS GLONASS Galileo QZSS หรือว่า Beidou ก็รองรับหมดเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อแตกต่างเท่าที่ผมลองเล่นลองสัมผัสมานะครับ ก็มีการแตกต่างประมาณนี้นะครับ แต่จริงๆมันก็จะมีในเรื่องของตัวพวกโหมดออกกำลังกาย detail เล็กๆน้อยๆด้วยนะครับ ที่มีการเพิ่มเติมเข้ามานะครับ มันต้องเข้าไปดูด้านในนะครับ ผมไม่ได้กดเข้าไปนะครับ ยังไงกับเพื่อนสมาชิกคนไหนสนใจก็ลองไปเล่นแบบว่าเครื่อง demo หน้าร้านได้นะครับ มันก็จะมีให้ทดลองเล่นอยู่นั่นเองนะฮะ นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับก็ทั้ง 2 ตัวนี้ก็รองรับในส่วนของตัวการนำเข้าแผนที่มาบนนาฬิกานะ อย่างเช่นถ้าเราจะไปวิ่ง trail นะครับเดี๋ยวให้ดูโหมดนี้นิดหนึ่งละกันไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ อย่างถ้าเราวิ่ง trail เราแตะที่ตรงนี้นะครับ มันก็จะมีให้เลื่อนลงมานะครับ แล้วจะมีคำว่าในส่วนของตัวเส้นทางนะครับ เราสามารถที่จะนำเข้าเส้นทาง โดยนำเข้าเส้นทางตัวนี้ครับ เราสามารถนำเข้าจากในส่วนของตัวผ่านแอปสุขภาพได้ตัวนี้ผมน่าจะยังไม่ได้นำเข้านะ ตัวนี้นะครับผมนำเข้าแล้ว เดี๋ยวให้ดู นี่ครับที่ผมนำเข้าไปครับกับเส้นทางที่ผมมีเข้ามาอย่างเช่นนี้แต่เข้าไปปุ๊บนี่มันก็จะมีเส้นทางให้เราดูเห็นไหมครับนะ แบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวสิ่งที่ เพิ่มเติมเข้ามานะครับ ก็ในส่วนของตัวการวิ่ง trail นำเข้าเส้นทางในส่วนของตัวแผนที่ GPX ได้ทั้งคู่นะครับ แต่ว่าในส่วนของตัว GT5 เนี่ยเขาบอกว่าปรับปรุงใหม่ให้ดีมีการแสดงผลได้มากขึ้นกว่าเดิมแม่นยำขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับ ส่วนแบตเตอรี่นะครับเหมือนเดิมนะครับใช้งานสูงสุดถึง 2 สัปดาห์ แต่ถ้าเราเปิด AOD หรือ Always On Display นะครับแบตเตอรี่ก็จะหมดไวขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับขึ้นอยู่กับการใช้งานด้วยนะครับจากผมใช้งานเนี่ยทั่วไปก่อนหน้านี้ที่เคยใช้นะครับไม่ว่าจะเป็น GT3 GT4 เนี่ยส่วนมากก็ใช้งานได้ประมาณ 10 วันนะครับ9-10 วันโดยประมาณนะผมไม่ได้ใส่ออกกำลังกายแต่ผมว่าใส่นอนด้วยนะครับก็ใช้ดูการก้าวเดินทั่วไปนะครับแล้วก็ใส่นอนออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆนะครับไม่ได้ออกกำลังกายมาก แต่ถ้าใครออกกำลังกายมากก็อาจจะหมดไวขึ้นกว่าเดิมนะครับเพราะว่า GPS มันทำงานนะฮะอันนี้ก็เป็นคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ก็ใครมีอยากจะสอบถามด้านไหนอะไรยังไงสอบถามเข้ามาได้นะครับ อะไรที่ผมตอบได้ เดี๋ยวผมตอบให้นะครับ อะไรที่ตอบไม่ได้เดี๋ยวผมไปหาข้อมูล แล้วก็มาตอบให้นะครับเผื่อเพื่อนสมาชิกสงสัย อยากรู้อันนี้มีหรือเปล่า อันนั้นมีหรือเปล่านะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อ สามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้เลยที่ใต้คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะตอบให้นะครับ ก็คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ละกันสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับ คิดว่าเป็นประโยชน์ถูกใจนะครับ ก็ช่วยฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ช่วยฝากกดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของใคร คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ